เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นแล้วท่านคือนักปรุงยามือใหม่ที่ออกท่องโลกเพื่อค้นหาลิขิตของตนหลังจากเดินทางมายาวนานท่านก็ได้พบกับสถานที่สำหรับประกอบอาชีพในที่สุด บ้านร้างแห่งหนึ่งท่านได้พบบ้านร้างเก่าหลังหนึ่งที่ขอบของเมืองดูจากอุปกรณ์ยาและสวนแล้วเจ้าของเก่าคงยังฝึกปรุงยาเป็นแน่รู้สึกว่าที่เนี่ยจะเคยมีพ่อมดอาศัยอยู่แต่ฝุ่นที่จับหนาและสภาพของบ้านชวนให้คิดว่ามันถูกทิ้งร้างเป็นเวลานาน เปิดร้านท่านได้ตัดสินใจเปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้เป็นร้านขายน้ำยาหลังจากทำความสะอาดและเตรียมการอยู่หลายวันร้านก็พร้อมต้อนรับลูกค้ารายแรกได้เวลาฝึกทักษะการปรุงยาของท่านและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองใหม่ ปรุงยาปรุงยา การเพิ่มส่วนผสมลงไปในหม้อต้มน้ำยานั้นปรุงขึ้นจากส่วนผสมต่างๆนำเทอร่าเรียน2ชิ้นและบัวทารา2ชิ้นจากช่องเก็บของใส่ลงไปในหม้อต้มในการเคลื่อนย้ายส่วนผสมเนี่ยให้คลิกเมาส์ค้างไว้ลากจากส่วนผสมมายังหม้อต้มแล้วปล่อยปุ่มลองดูแผนที่ปรุงยาบนกำแพงห้องปฏิบัติการสิมันจะแสดงเส้นทางที่ส่วนผสมสร้างขึ้นหลังจากใส่ลงในหม้อต้มแล้วอันนี้เป็นยาอะไรอะยาเทอร่าคือหนึ่งในส่วนผสมที่ใช้บ่อยที่สุดในการปรุงยาได้ชื่อนี้มาจากคุณสมบัติเวทมนต์สำหรับแสดงออกมาในสูตรของธาตุดินบัวทาราดูเหมือนจะเป็นยาพืชชอบน้ำบอกทางด้วยทิศทางเห็นป่ะทุกคนอันนี้จะเป็นทิศลงนี่น่าจะเป็นทิศไปทางขวามือเรามันให้ใส่เทอร่า2ชิ้น ตามนี้นะแล้วก็บัวทาเรียน เป็นการปรุงยาโดยธรรมชาติการคนให้เข้ากันเนี่ยหลังจากเพิ่มส่วนผสมแล้วท่านสามารถคนน้ำยาได้การคนน้ำยาทำให้ไอคอนน้ำยาก้าวหน้าไปตามเส้นทางที่ส่วนผสมนั้นกำหนดไว้ใช้ช้อนเพื่อคนคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วขยับช้อนไปมาจนกระทั่งไอคอนน้ำยาบนแผนที่ไปถึงตำแหน่งที่ต้องการการคนให้เข้ากันจะทำให้ไอคอนน้ำยาได้รับแต้มประสบการณ์สะสมค่าประสบการณ์เพื่อเพิ่มเลเวลขึ้นแต่จะไม่มีผลอะไรกับน้ำยาที่ปรุงอยู่ก็โคเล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 จากนั้นการให้ความร้อนตอนนี้ไอคอนน้ำยาไปแตะเข้ากับสรรพคุณที่ไม่รู้จักแล้วเพื่อหาว่าสรรพคุณนั้นคืออะไรท่านจะต้องเพิ่มมันลงไปในน้ำยาที่ปรุงอยู่ในการเพิ่มสรรพคุณน้ำยาท่านต้องต้มน้ำให้หม้อให้เดือดเลยใช้หีบลมในการเป่าถ่านไฟและเพิ่มความร้อนให้หม้อต้มจนได้อุณหภูมิที่ต้องการถือมือจับของหีบไว้แล้วเป่าลมใส่ถ่านเรื่อยๆจนเกิดการปะทุเหนือหม้อต้มแสดงว่าเราสามารถว้าว อ๋อระเบิดแล้วฟื้นพลังท่านปลดปล่อยเอาอ่านไม่ทันการเสร็จสิ้นการปรุงสมบูรณ์แบบท่านเพียงเพิ่มสรรพคุณใหม่ให้กับน้ำยาแล้วนั่นคือฟื้นพลังในการปรุงยาให้เสร็จสิ้นกดที่เสร็จสิ้นการปรุงตรงไหน อ่ะตรงนี้โอเค มีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องรู้เพิ่มอีกก็คือการบดส่วนผสมครกและสากเพื่อนซีของนักปรุงยาท่านสามารถใช้ครกและสากในการบดส่วนผสมได้ทุกอย่างและปลดล็อกประสิทธิภาพของมันออกมาการทำเช่นนี้จะช่วยให้ท่านสามารถสร้างน้ำยาชนิดเดียวกันได้โดยใช้ส่วนผสมน้อยลงลองสร้างน้ำยาชนิดเดิมโดยใช้เพียงเทอร่า1ชิ้นและบัวทารา1ชิ้นดูสิเทอราเลียนออกมาจากช่องเก็บของวางลงในครกแล้วใช้สากเนี่ยในการบดขยี้มันให้แหลกเหลวไปเลยยิ่งท่านบดขยี้มากเท่าไหร่ส่วนผสมนั้นน่ะก็จะยิ่งเดินทางไปตามเส้นทางที่ปรุงยาได้ไกลขึ้นเมื่อเพิ่มลงในหม้อต้มแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรลองดูดิ อันนี้คือเทอราเรียป่ะเทอราเรียลองเอาบดขยี้นะ ยิ่งบดเขาเยอะเท่าไหร่มันก็จะทำให้การเดินทางของแผ่นไม้มันเยอะเพิ่มเทอราเรียบดลงไป จากนั้นแล้วเราสามารถเอาบดบัวทาราด้วยเอาบัวทาราไปนี่เป็นพืชเย็นมั้งพืชน้ำ เย็นหมดแล้วเนี่ย โคเลโคเลโคเล เอาครกไปอยู่เนี่ยโอ้เชี่ยเฮ้ยถ้าตามอย่างนี้ได้ไหมตามอย่างเงี้ย ปัก ครกคนน้ำยาโดยใช้ช้อนปลายบนปลายโคเลโคเล จากนั้นก็ใช้หีบเพลงในการบีบลมปัก การบันทึกสูตรน้ำยายอดเยี่ยมมากท่านปรุงน้ำยาชนิดเดิมแต่ใช้ส่วนผสมแค่เพียงครั้งเดียวการปรุงน้ำยาครั้งแรกของท่านเนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพสูงสุดเสมอไปดังนั้นมันฝึกทดลองให้เชี่ยวชาญหากท่านพอใจกับน้ำยาที่ปรุงแล้วบันทึกมันลงไปในหนังสือสูตรแล้วท่านจะสามารถปรุงน้ำยาชนิดนั้นได้ในอนาคตโดยคลิกแค่ปุ่มเดียวบันทึกสูตรน้ำยากดบันทึกสูตรเพื่อบันทึกอ๋อมันมี12บันทึกมันลองให้เราลองกดดูนะกดลงไปสำเร็จแล้วการปรุงทำได้ดีมากท่านบันทึกสูตรน้ำยาแล้วเอาละปรุงน้ำยาให้เสร็จเลย เสร็จสิ้น ขั้นตอนต่อไปการเคลื่อนที่ไปตามห้องต่างๆท่านเป็นเจ้าของร้านน้ำยาและงานของท่านน่ะมิได้มีเพียงการปรุงยาเท่านั้นแต่ยังต้องขายมันให้กับลูกค้าด้วยมีลูกค้ามาถึงแล้วไปที่หน้าร้านในการเคลื่อนไปที่ห้องต่างๆให้ใช้ปุ่มลูกศรทางริมขอบของแต่ละห้อง A R W A S D หรือใช้ปุ่มลูกศรในการไปยังที่ร้านให้คลิกปุ่มทางด้านซ้ายหรือกดปุ่ม A หรือปุ่มลูกศรทางด้านซ้ายอันนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคผมเข้าใจผมก็กดลูกศรทางนี้อ๋อถ้ากดปุ่ม D มันคือกลับกันใช่ไหมการนำน้ำยาออกมาขายเนี่ยทุกวันจะมีลูกค้าจากทั่วทั้งเมืองแล้วกระทั่งคนจากต่างเมืองก็ด้วยแหละมาแวะมาซื้อมาขายกันหาน้ำยาวิเศษชนิดต่างๆงานของท่านก็คือการปรุงน้ำยาในห้องปฏิบัติการแล้วขายให้กับลูกค้านำยาหลากชนิดปรุงขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เฉพาะอย่างแต่ก็ยังเป็นการดีหากมีน้ำยายอดนิยมติดร้านไว้บ้างหากลูกค้าเนี่ยชอบน้ำยานั้นพวกเขาจะแสดงท่าทางออกมาอย่างชัดเจนเวลาไม่ชอบก็ ประมาณนี้ตกลงไปกัน เอามาไอ้หนูสามีข้าเนี่ยล้มป่วยมาหลายสักพักแล้วมาหลายกูนี่อาจผิดนะและยังมีอาการหนักขึ้นอีกนะตอนเนี้ยเขาลุกขึ้นมาก็ยังทำไม่ได้เขามีไข้และเหงื่อออกมากท่านมีน้ำยาอะไรรักษาสามีของข้าได้หรือไม่เนาะในการขายน้ำยาให้วางลงบนตาชั่ง อันนี้หยิบน้ำยาลงตาชั่งนี่น่าจะเป็นน้ำยาที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้ำยาที่น่าจะเป็นน้ำยายอดฮิตนั่นแหละเนี่ยเห็นปะนาดาวโอ้ว้าวการขายน้ำยาจำนวนทองที่ได้เนี่ยได้รับจากการขายน้ำยาจะแสดงไว้บนปุ่มขายคลิกปุ่มขายเพื่อขายน้ำยาขายในราคานี้มีต่อรองด้วยนะแต่ว่าต่อรองมันเสียดาวอ๋อให้เรียนทดสอบเสร็จก่อนโอเค ประมาณนี้อันนี้เป็นผู้ชายอ่ะข้ากำลังเดินไปตามถนนคุณคิดเรื่องของตัวเองอยู่แล้วกระทั่งกระถางต้นไม้จากไหนไม่ทราบหล่นใส่ข้าบนหัวพอดีเลยโชคร้ายจริงๆดีนะที่ข้ามันกระโหลกหนาไม่งั้นนะคุยกับล่าเขามุงไปแล้วตอนนี้อ่ะหัวของข้ามันรู้สึกปูดเกินต้องเอาอะไรไปทาแล้วพอไปมันจะหายดีขึ้นเนาะลองดูนะเอาหัวใจไปการต่อรองนั้นหากต้องการขายน้ำยาในราคาสูงขึ้นท่านสามารถพยายามต่อรองได้หากต่อรองสำเร็จจะเพิ่มราคาของน้ำยามันขึ้นอย่างมากแต่หากต่อรองไม่สำเร็จก็จะให้ผลตรงข้ามคือราคาก็จะตกลงในกรณีเริ่มต่อรองให้คลิกที่ต่อรองลองดูสิการต่อรองนี้มีอะไรบ้างไหนดูดิหัวเรื่องแอลกอฮอล์ง่ายมากไว้เบียร์เหล้าน้ำผึ้งหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลากประเภทหัวข้อสนทนาอันยอดเยี่ยมจะมีอะไรผิดพลาดไปได้เล่ามีหัวเรื่องสภาพอากาศหากท่านไม่รู้ว่าจะเริ่มสนทนาอย่างไรลองพูดถึงลมฟ้าดินอากาศดูอันนี้เป็นไงหัวเรื่องของอาวุธตอนนี้จะเป็นปานกลางบางคนเนี่ยชื่นชอบดาบยาวบางคนชื่นชอบและบางคนก็ชอบกรีกมากกว่าใครบ้างจะไม่ชอบอาวุธชนิดไหนดีกว่ากันอันนี้น่าจะใช้กับคนที่เป็นอัศวินหรือว่าผู้ชายบางคนก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่ะทุกคนพูดยังไงดีอะลองดูเป็นเรื่องนี้ได้ไหมมีเรื่องนี้เอ้ยอ๋อ ประโยชน์ก็ลองดูถ้าเกิดสามารถเพิ่มได้ก็จะเพิ่มตาชั่งเข้าไปอีกลองดูสิกดเข้าไป ฮะ กดคลิกยังไงอะฮะข้าก็จะซื้อน้ำยานี้แต่คงไม่จ่ายหนักมากนักนะ อันนี้เองเหรอขาดน้ำยาที่เหมาะสมท่านคงเตรียมน้ำยาพร้อมสำหรับลูกค้าทุกรายไม่ได้อย่าห่วงเลยท่านสามารถกลับไปที่ห้องปฏิบัติการและสร้างน้ำยาที่พวกเขาต้องการได้เสมอไม่มีการจำกัดเวลาเพื่อให้ท่านเนี่ยใส่ใจกับการปรุงยาเป็นอย่างดีลูกค้าเนี่ยจะไม่หัวเสียออกจากร้านไปอันนี้ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งสวัสดีพวกหนูเนี่ยมันมาบุกกระท่อมข้าน่ะทั้งที่ข้าเลี้ยงแมวไว้เจ้าแมวนั่นเอาแต่อยู่บนตู้นั่งดูพวกหนูทำอะไรตามอำเภอใจย่างแล้วหลอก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 ข้าเลยอยากได้ยาเบื่อหนูสักขวดคงง่ายกว่าที่จะวางยาหนูพวกนั้นแทนที่จะรอให้แมวโง่ไล่จับในการขายน้ำยาเนี่ยให้วางมันลงไปโต๊ะช่าง ไปที่สวนเหรออ่ะอันนี้น่าจะเป็นสวนเรามั้งไปที่สวนเพื่อรวบรวมส่วนผสมทำน้ำยาสวนจะอยู่ทางขวาของห้องปฏิบัติการดูสิการรวบรวมส่วนผสมสวนเนี่ยต้องมนคือหนึ่งในแหล่งวัตถุดิบหลักของนักปรุงยาทุกๆวันส่วนผสมใหม่ๆเนี่ยจะเติบโตขึ้นในสวนอย่าลืมมาเก็บเป็นระยะระยะล่ะคลิกเพื่อที่จะเก็บส่วนผสมเก็บ1เทอร่า1ชิ้นและกระดึงไฟ1ชิ้นอันนี้เป็นเทอร่าอันนี้น่าจะเป็นกระดึงไฟมั้งใช่ไหมกระดึงไฟออกจะร้อนอยู่สักนิดถ้าจับด้วยมือเปล่าน่าจะเป็นยาที่มีพิษนั่นแหละการสร้างยาพิษลูกค้าต้องการยาพิษนั้นหมายความว่าท่านต้องไปปรุงยาที่มีสรรพคุณของพิษท่านจะต้องค้นหาสรรพคุณส่วนมากเอาเองผ่านทางแผนที่แต่ท่านเนี่ยจำได้จากบทเรียนการปรุงยาชนิดนี้ปรุงขึ้นจากเทอราเรีย1ชิ้นและกระดึงไฟอีก1ชิ้นการปรุงยาพิษก็คือโคเลตำก่อนอย่างเงี้ยตำได้ปะเฮ้ยตำไม่ได้เหรอกูขึ้นมาจากที่สูงเลยนะ สัวสัวเขาให้สัวสัวสัวเขาให้สัวสัวเขาให้ผมลองดูนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแผนที่ในยาเนี่ยมันจะปรุงไปถูกหรือเปล่าเนี่ย โคเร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  อ๋อถูกด้วยหลังจากนั้นก็สูดไฟลงไปอันนี้มันแค่สอนแหละปรุงยาสำเร็จ1ชิ้นน้ำยาพิษชนิดอ่อนบันทึกสูตรอันนี้ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าอาจจะใช้เสร็จสิ้นการปรุงหลังจากนั้นก็กลับไปขายยาแก่ลูกค้าต่อ ถ้าเราต่อรองได้ล่ะมันจะดีไหมเพราะว่าเฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะมีทองเลเวลความนิยมเหรอไม่มีใครรู้จักท่านเลยไม่มีโบนัสความนิยมเลเวลนี้เพิ่มความนิยมในตัวคุณโดยขายน้ำยายังที่มีคุณภาพสูงและยังได้รับความนิยมมากแต่ได้รับน้อยลงหากทำการต่อรองการปฏิเสธลูกค้าหรือทำให้พวกเขาในหัวเสียออกจากร้านไปจะลดความนิยมในตัวท่านลงอันนี้คืออะไรชื่อเสียงเราขอเพิ่มต่อรองได้ไหมคุยเรื่องสภาพอากาศมันคืออะไรอ่ะกูโคตรอยากรู้เลยลองดูดิ กดดูดิเฮ้ย โอ้ เอ้ โอ้ อ่ะ เออกูได้แล้วเว้ยเฮ้ยฮู้ อ๋อทำอย่างนี้เหรอลูกค้าจะต้องจ่าย16อันนี้คือค่าราคาที่ดีที่สุดสำหรับผลประโยชน์นี้คือการต่อรองที่ดีที่สุด16 บาท ชุบมาก่อนเลยครับห้องนอนเมื่อลูกค้าคนสุดท้ายออกจากร้านไปแล้วเนี่ยท่านก็สามารถพักผ่อนในห้องนอนมันอยู่ด้านบนของห้องปฏิบัติการไปที่ห้องนอนเพื่อจะจบวันนี้ซะ ขึ้นข้างบนใช่ไหมอ่ะฮะกดที่เตียงในการจบวันให้คลิกที่เตียงนอนแล้วยืนยันว่าท่านจะต้องการจบวันออกไปแน่ใจหรือว่าต้องการจบลองดูดิ จบวันหนึ่งวัน น่าจะเอาจริงแล้วแหละเริ่มวันที่2จบทดสอบเล่นเยี่ยมมากเลย ท่านเนี่ยได้ฟื้นคืนความรู้ด้านการปรุงยาและทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ปรุงยาแล้วในห้องใต้หลังคาติดกับเตียงนอนเนี่ยท่านพบส่วนผสมจำนวนหนึ่งและกระบวยสำหรับเทน้ำนี่คือน้ำยาของท่านท่านคือผู้ตัดสินใจในการที่จะสิ่งใดต่อไปต้อนรับลูกค้าพูดคุยขายน้ำยาต่อรองราคาหรืออย่าลืมว่ารวบรวมส่วนผสมจากส่วนต้องมนรวมทั้งสำรวจแผนที่ปรุงยาไปทีละนิดขอให้โชคดีแล้วเจอกันจุบๆมาเราลงไปข้างล่างก่อนวันนี้มีลูกค้าใครบ้างนะขอดูหน่อยสิ เป้าหมายสำเร็จแล้ว20ใช่ไหมอ่ะสวัสดีอ่ะพ่อหนุ่มข้าเนี่ยเพิ่งออกไปตกปลาที่ทะเลสาบปลามาข้าเหวี่ยงเบ็ดออกไปแล้วมันปลามันก็งับเหยื่อทันทีนะข้าสานลอกเข้ามาแล้วพยายามดึงมันออกจากเบ็ดแต่ปลาเจ้านั้นฟันมันแหลมคมชะมัดเลยมันกัดมือข้าแล้วก็สะบัดออกตัวกลับไปกลับมาในน้ำมือของข้ามันตัวมันกินไปเสียแล้วทีนี้จะตกปลาอย่างไรเนี่ยอันนี้มือใครอ่ะอันนี้มือใครโกหกกูเหรอเอายาพิษเลยปะล่ะดังนั้นผมขอไปเก็บก่อนแล้วกันนะทุกคนมันมีหมดยังอ่ะหมดแล้วส่วนผสมเป้าหมายสำเร็จรวบรวมยาเพิ่มเลเวลแล้วอันนี้มีงานหนึ่งด้วยหมดยังหมดแล้วหมดแล้วเก็บไม่ได้นะนี่เถาวัลย์นะโอเค ผมคิดว่าเราจะต้องเพิ่มยาโดยการให้เป็นยาหัวใจอ่ะเป็นยาต้นตำรับยาเหมือนแบบเขาเรียกว่ายาพาราไหมอ่ะลองดูสิ1ชิ้นนะ แล้วก็อันนี้เป็น ยาเย็นเขาเรียกว่ายาเย็น คนคนคนโคเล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  ลองดูซินี่มันยาง่ายๆมั้งผมว่านะเอ้ยแต่ผมจริงผมคิดสูตรก็ได้นะเพราะว่าเรามีแล้วเอาเฮ้ยมาสิคนก่อนต้องคนก่อนใช่ไหมอ่ะแล้วยาสูตรหนึ่งมาเขย่าเขย่าเขย่าบักอันนี้ปรุงยาเสร็จสิ้นเรียบร้อย ไหนขอดูหน่อยซิใช้ได้ไหม มันเอาไหม วะอาจจะซื้อยานี้แต่คงจ่ายไม่มากนักนะต่อรองดีกว่า มันมีเรื่องอะไรให้คุยมั่งอ่ะเฮ้ยมีหัวเรื่องใหม่เป็นเรื่องอาหารด้วยง่ายมากวันนี้อ่ะอาหารเช้าหรืออาหารกลางวันของท่านคืออะไรหัวข้อสนทนาเพื่อเริ่มต้นสนทนาก็จะมีอีกอันนึงก็เป็นหัวข้อสัตว์ประหลาดอะไรคือข้อแตกต่างระหว่างไวเวิร์ด <laughs> ไวเวิร์นกับมังกรเหรอไฮดรามีกี่หัวกันแน่ท่านจะปกป้องตัวเองจากผีกลูได้อย่างไรยูนิคอร์นเนี่ยมีปีกไหมได้เวลาค้นพบคำตอบแล้วว่าอะไรจริงหรืออะไรเป็นแค่เรื่องสืบต่อกันมาเฮ้ยอันนี้แน่นอนเรื่องตกปลานี่มันการตกปลาเหมาะสำหรับการพักผ่อนคลายและใช้เวลาในการรวมกับมิตรสหายตกปลาได้เป็นเรื่องดีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากหากตกปลาไม่ได้เลยแหละขอให้ผู้เชี่ยวชาญถกถึงเรื่องเหยื่อที่ดีที่สุดและความหนาของสายเบ็ดเราจะสนุกกับการตกปลาเฮ้ยขอลองดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ยกดผิด โจะโจะ โจะ โจะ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  โจะโจะ โจะโจะโจะ โจะโจะมาดิมาดิกูสู้โจะโจะเหี้ยกดผิดโจะโจะโจะไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งเหี้ยกู 10 บาทก็ดีอยู่แล้วโอ้ชีวิตแม่งเอ้ยขายก็ขายวะ ไปมึงไปไกลๆเลยไป